อีสมออกจากป่าแล้ว โอ้ยลุงปลูกอยู่เพชรบูรณ์ดินท่ามเนาะดินเหนียวแข็งขุดก็ยากๆซะหรอแต่ก็เฮ็ดจนแล้ว
มันเกิดบ่ลุง
เกิด ปลูกปุ๊บเกิดปั๊บแหละเพราะว่าลุงเอาไปบ่มไว้มันออกหากออกนอแล้วจังเอาไปปลูก
นี่เดี๋ยวนะ
<coughs> เป็นคนต้องพยายามจนกว่ามันสิสำเร็จ เฮาบ่ได้เฮ็ดสิ่งที่มันเกินตัวเฮาเฮาเฮ็ดในสิ่งที่มันสามารถเป็นไปได้ แต่เรื่องเทคโนโลยีก็ยอมอยู่ แต่ว่าเรื่องปลูกพืชปลูกผักนี่โอ้ย บ่ยอมไผคือกันล่ะ พุ่นแล้ว เอาสามขั้นสามสีพี่น้อง สองนามสกุล จวดพี่น้องจวด โอ้คันนี้แหมลัมโบวืด ไอ้คันนั้นคนพี่คันนี้คนน้อง ครับผม
มีแอร์เย็นสบาย
ติดแอร์มันบ่เนี่ย ติดแอร์มีลำโพงพร้อม
ลำโพงไป
ก็คือว่าปาดจากทางพูดมาทางพี่แล้วลูกพี่ก็จะได้ออกเลย
ยังมาแล้วนะ
เตรียมอ้อยไว้ปลูก ไม่ใช่เตรียมอ้อยครับผม เตรียมดินไว้ปลูกอ้อยคั้นน้ำครับผมครับ รถไถ เขาบอกว่าหายาก หาไม่ยากครับแต่ เขาไม่ค่อยว่างกัน เมื่อเช้าคันหนึ่งหายไปนี่ผมจัดมาเลยครับ3 คัน นู่นครับอีกคันหนึ่ง ครับ อันนี้รถหลาน คันนี้รถน้อง อันนั้นรถคนรู้จักครับ รวบเลยครับ สามคันทีเดียว ค่อยๆ ทำ ค่อยๆ ทำครับผม ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ ทีมงานไก่ย่างพันธุ์นักสู้ ทีมงานอ้อยคั้นน้ำพันธุ์นักสู้นะครับ มีน้อยก็ทำน้อย ค่อยๆ ทำครับผม ทำจากเล็กไปใหญ่ จริงๆ เรื่องราวของผมนี่ นักเขียนสองท่าน มาสัมภาษณ์ผมเรื่องจาก 200 เป็น 5 ล้าน จาก 200 บาทเป็น 5 ล้านบาทใน 5 ปี ผมให้สัมภาษณ์แต่ผมไม่อนุญาตให้เผยแพร่ ครับผม <coughs> ผมก็คิดอยู่ว่าผมเหมาะสมที่จะเผยแพร่หรือเปล่า เพราะว่าเรื่องราวของผมมันทำหนังเรื่องสั้นได้หลายเรื่องครับผม เพิ่นบอกว่าเตรียมดินให้สวยๆ เวลาเราทำมันก็ทำง่าย เวลาเราดายหญ้า ใส่ปุ๋ย การดูแลมันง่าย ผมก็เชื่อครับผม ผมก็ทำตาม ผมไม่เป็นน้ำที่เต็มแก้ว ผมรับข้อมูล เพราะว่ารุ่นพี่ที่เพิ่นบอกเพิ่นก็หวังดีนะฮะ เพิ่นหวังดี เพิ่นถึงบอก ครับผม ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆ ท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยครับผมตั้งเป้าอ่ะ <coughs> เล็กๆ ก็จริง แต่ผมทำทุกวัน ผมจะขายอ้อยคั้นน้ำให้ได้เงินล้าน ผมจะใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 19 แล้วนะครับ กราบขอบพระคุณหลายๆ ครับ